สำหรับผู้ชอบธรรมเนี่ยเวลาพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเขาจะรักษาคำสัญญาและไม่เพียงแต่เท่านั้นเขาจะเป็นพยานและสรรเสริญความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้
C G N T V.
ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมีพระธรรมในวันนี้จาก 1 ซามูเอลบทที่สองข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด หัวเรื่องก็คือผู้เป็นผู้เป็นเราจะเรียนด้วยกัน
หนึ่ง ซามูเอลบทที่สองข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
นางฮานาอธิษฐานว่าจิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระยาเวห์ในพระยาเวห์กำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็งปากของข้าพเจ้าหัวเราะพวกศัตรูของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้า ยินดีในความรอดของพระองค์ไม่มีใครบริสุทธิ์ดังพระยาเวห์ไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์ไม่มีใครปกป้องเหมือนพระเจ้าของพวกเราอย่าพร่ำพูดเย่อหยิ่งโอหังอีกต่อไป อย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของพวกเจ้าเพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรู้ ผู้ตรวจการกระทำทั้งหลาย คันธนูของนักรบก็หักแต่คนอ่อนแอก็ได้รับการเสริมกำลังบรรดาคนที่เคยกินอิ่มก็ต้องออกรับจ้างหากินแต่บรรดาคนที่หิวก็หยุดหิวคนที่เป็นหมันมีบุตรเจ็ดคนแต่นางที่มีบุตรมากก็ร่วงโรยไป พระยาเวห์ทรงประหารและทรงให้มีชีวิตพระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและทรงนำขึ้นมา พระยาเวห์ทรงทำให้ยากจน และทรงทำให้มั่งคั่งทรงทำให้ต่ำลง และทรงยกขึ้นทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงคลีทรงยกคนขัดสนขึ้นจากกองขี้เถ้าทรงทำให้พวกเขานั่งร่วมกับพวกเจ้านายและได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดกเพราะว่าบรรดาเสาแห่งพิภพเป็นของพระยาเวห์พระองค์ทรงวางพิภพไว้บนเสาเหล่านั้นพระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์แต่คนอธรรมจะต้องถูกทำลายในความมืดเพราะว่ามนุษย์จะชนะด้วยกำลังของเขาก็หาไม่บรรดาผู้ต่อสู้พระยาเวห์จะถูกทำลายพระองค์จะทรงส่งฟ้าร้องจากสวรรค์ต่อสู้เขาพระยาเวห์จะทรงพิพากษาจนสุดปลายพิภพพระองค์ จะประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้แล้วเอคานาก็กลับไปบ้านของเขาที่รามา และเด็กนั้นก็ปรนนิบัติพระยาเวห์ต่อหน้าเอลีปุโรหิต
เมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ผมคิดถึงเพลงว่าผู้เป็นผู้เป็นในหนังสือเพลงชีวิตคริสเตียนเรารู้ว่าพระเจ้าที่เราปฏิบัตินั้นทรงพระชนอยู่พระองค์เป็นผู้เป็นคือผู้ทรงพระชนอยู่ สถานการณ์ณเวลานี้นางฮันนาไปถึงวิหารของพระเจ้าสรรเสริญและร้องออกพระนามของพระองค์นางฮันนาบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดีใจมากในองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าได้รับการชูกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าริมฝีปากของข้าพเจ้าข่มทับศัตรูผมอยากจะเสริมตรงนี้ว่านางฮันนาควรจะบอกว่าเจ้ามารเอ้ยเจ้ามาทำให้เราท้อแท้ใจ จากความเป็นหมันของเรา แต่เจ้าไม่รู้หรือว่ามีพระเจ้าผู้นำพาความปิติยินดีให้เกิดขึ้นกับเรานี่เวลานี้เรามีบุตรซึ่งนำมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและข้าพเจ้ากำลังรักษาคำสัญญานั้นนี่คือสถานการณ์ในเวลานั้นแต่ความสับสนวุ่นวายก่อนหน้านี้มีสารพัด ท้อแท้ทุกข์ใจ อธิษฐานจิตใจระทมผู้รับใช้พระเจ้าคือคุณเอลีคิดว่านางเมาเหล้าองุ่นหลายอย่างมันดูไม่เป็นโลเป็นพายเลยหลายอย่างมันดูไม่ได้ทางเดินให้ถูกก็ยากแต่ในที่สุดพระเจ้าก็ช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งทำให้นางฮันนามาสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมเพิ่งไปการถวายบ้านของพี่น้องสมาชิกของเรา เล่าให้ฟังเป็นความเชื่อส่วนตัวที่วิงวอนกับพระเจ้าว่าคนที่ผมรับใช้พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองครับ ผมบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าแห่งการต่อยอด ให้พระเจ้าเพิ่มการต่อยอดให้กับทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้ เอาละ เราไปบ้านพี่น้องของเราที่ถวายบ้านหลังใหม่ ราคาก็พอใช้ได้เปรียบเทียบกับความเป็นไปของเธอไม่น่าเป็นไปได้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าพี่น้องของเราต้องไปทำงานในที่หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็แพงแล้วรถก็ไม่เพียงแต่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางบางครั้งรถเสียตายกลางทางก็เต็มไปด้วยความทนทุกข์ทรมาน ไม่สามารถจะแก้ปัญหาบางทีต้องทิ้งรถไว้ที่ถนนแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปค่อยหาทางซ่อม ก็ลำบากอยู่แต่ เมื่อวานนี้เราไปถวายบ้าน แล้วพี่น้องของเราก็ขึ้นมาเป็นพยานบอกว่า เนี่ยได้บ้านหลังเก่าแล้วต้องเอาเข้าธนาคาร บ้านหลังใหม่ก็ต้องเอาเข้าธนาคาร บ้านหลังใหม่ธนาคารอนุมัติแต่เงินไม่พอต้องเอาบ้านหลังเก่าไปเข้าธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินมาโปะให้พอ ในที่สุดก็มีหนี้สองธนาคารแต่อย่างไรก็ตามก็ภาวนาว่าขายบ้านหลังนี้ทิ้ง แล้วจะได้มีโอกาสเป็นหนี้เพียงหนึ่งธนาคารเท่านั้น พระเจ้าตอบครับ พอพระเจ้าตอบ หลังจากนั้นได้บ้านหลังใหม่เธอก็บอกกับพระเจ้าบอกว่าขอบคุณพระเจ้าอยากจะถวายบ้านแล้วเมื่อวานนี้พวกเราก็ไปร่วมชื่นชมยินดีถวายบ้าน ผมก็คิดถึงสิ่งที่นางฮันนาเมื่อได้รับคำตอบคำอธิษฐานเธอก็พาบุตรไปถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดให้ตายหรือให้มีชีวิตพระองค์ทรงนำไปสู่แดนผู้ตายและ ให้เป็นขึ้นมา ความยากจนและความร่ำรวยมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทำให้ต่ำลงและทรงยกชูขึ้น เริ่มต้นก็พระเจ้าที่สุดก็พระเจ้า สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนผมจะเล่าให้ฟังว่าบางครั้งเรารู้สึกเป็นหมันเอาตัวไม่รอดโดนดูถูกดูแคลนหาว่าเราเป็นผู้ที่ควรจะถูกสาปแช่งนั่นเป็นเหตุให้เราเป็นหมันแต่รู้ไหมในความระทมสารพัดเมื่อเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทำให้ยากจนลงหรือร่ำรวยขึ้นฉะนั้นจะรวยหรือจะจนฮาเลลูยา ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญเพราะเราอยู่ในฝีพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เดี๋ยวนี้ถ้าท่านกำลังเจริญรุ่งเรืองขอบคุณพระเจ้าครับชื่นชมยินดี แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ท่านกำลังอยู่ในสภาพที่จนมุมตกต่ำเอาตัวไม่รอดรู้สึกชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ทราบจะเป็นยังไง จิตใจข้างในว้าวุ่นและไม่สบายใจ อย่าลืมครับว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นพระองค์ทรงทราบพระองค์เต็มไปด้วยฤทธานุภาพพระองค์สามารถทำให้สิ่งใดๆเกิดขึ้นก็ได้ แล้วพระองค์ทำให้ตกต่ำลงก็ได้พระองค์ทำให้มีการยกชูขึ้นก็ได้พระองค์ทำให้บางคนเป็นเจ้านายก็ได้แต่พระองค์ทำให้บางคนตกต่ำลงก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า ดังนั้นขอให้เรามั่นใจนะครับว่า เราเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงนี้แหละเป็นคำยืนยันและเป็นสิ่งที่นางฮันนานั้นไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเมื่อท่านต้องร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งผู้เป็นผู้เป็น ในหนังสือชีวิตคริสเตียนหนังสือเพลงชีวิตคริสเตียนเพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เป็น เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ดำรงอยู่ในทุกสถานการณ์ในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลาย ดังนั้นเรามั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในเวลานี้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้า ทรงเป็นและเป็นผู้เป็น ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่รักครับ หลายคนคงติดตามรายการนี้ตลอดนะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามก็ได้ใน YouTube หรือใน Facebook ของ cgntv อยากฝากนิดนึงฮะ ทุกอย่างมีต้นทุน ถ้าท่านอยากจะมีส่วนรับต้นทุนของการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของ cgntv ช่วยกันถวายทรัพย์ครับ ถ้าท่านสามารถรับพรในการถวาย ไม่ต้องเกรงใจครับ ขอพรเป็นของท่าน ขอบคุณครับ